ราคะนี่เป็นที่หนึ่ง เป็นตัวกิเลสที่ยอดที่สุด ราคะ ความยินดีพอใจในรูปร่างลักษณะท่าทางของบุคคลที่เราพอใจ โลกโลกเอิ้นว่ารัก กูมักอีนี่ กูมักบักนี่ กูอยากได้เป็นผัว กูอยากได้เป็นเมีย นี่จุดเริ่มต้น เห็นบ่นี่ ตั้งแต่กี้ แต่เป็นเด็กน้อย บ่ทันได้มีทุกข์ยากอิหยังดอก ในเรื่องจั่งซี้ บ่ทันได้เร่าร้อนกระวนกระวายใจดอก เล่นกันไปเด็กน้อยก็ผิดเถียงกันไปธรรมดา พู้นมันสั่งสมมาตั้งแต่ว่าพ่อแม่ผู้นั้นมีลูกจักห้าหกคน เริ่มอยากได้หน้าอยากได้ตา เริ่มเห็นแก่ตัวมาแต่พุ้นละ ผู้น้องหมู่ว่าหมู่ฮัก ว่าพ่อแม่ ว่าเดินโตะเตะอิหยังละ คือหรือว่าทันได้เป็น เห็นว่าพ่อแม่ฮักว่าเข้าข้างนี่เริ่มเห็นแก่ตัว ไปกวนหมู่ปั๊บ อีแม่ บักนั้นเฮ็ดข้อย เนี่ย นี่ ซึมซาบมาแต่พุ้นแหละ ไปกวนเขา ไปเฮ็ดใส่เขา นะ พ่อแม่บ่เห็น หรือเห็น มึงอย่าเฮ็ดน้องแหม ว่าดิ เริ่มละบาดนี้ บาดนี้เป็นผู้อ้ายก็ซ่างใหญ่มา ขึ้นมาจักหน่อยพอซอยพ่อแม่ได้ ก็จ่มให้น้องว่ามึงอีขี้คร้าน บักขี้คร้าน ความนั้นความนี้ เห็นไหม มา โอ้ย มันบ่ธรรมดาเด้ มันคูณสองกันอยู่เรื่อยๆ เด้ แนวหมู่นี้เนาะ นั่นแหละ เฮ็ดอิหยังได้แน่ ผู้มักอวดมักอ้าง เห็นแก่ตัวออกหน้าออกตา ก็เอาไปยกตนข่มผู้อื่น นั่น เริ่มมาแต่พุ้นละ ใหญ่ขึ้นมา ใหญ่ขึ้นมา ตัณหาก็เป็นไปตามวัยอยู่เด้ เด็กน้อยก็ตัณหาอย่างหนึ่ง อยากได้ของเล่น อยากได้ของเล่น เมื่อเล่นแล้วก็อยากเอาชนะกันอีก อย่างสั้น มีการกลั่นแกล้ง บัดนี้ใหญ่ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งก็อิจฉาริษยานี่มีมาตลอด ในระดับ 14 15 15 สมัยแต่เก่าก่อนเพิ่นกำหนดได้ 16 ปีก็มีแล้วล่ะ เรื่องนี้หนักๆ นะ เรื่องราคะนี่ เรื่องความยินดีพอใจในรูปร่างลักษณะท่าทางของบุคคล เริ่มแล้วบาดนี้ เริ่มมีความรัก ความรักก็คือความอยากนั่นแหละ อยากเอาอีนั่น บักนี่ มาสนองตัณหาเจ้าของเอง ความอยาก อยากเบิ่งก้นเบิ่งดากเขานี่แหละ ทั้งผู้หญิงผู้ชายเสมอกันเบิดนั่นแหละ เหมือนกัน แต่กูได้พอใจกับคนผู้นี้แล้ว คิดนึกถึง คิดฮอด ปรุงแต่งเรื่องราวต่างๆ จินตนาการวาดภาพมโนนึก วาดภาพแก้เสื้อแก้ผ้าใส่กันอยู่หั่น คิดอารมณ์ก็ไหลไป นอนก็บ่หลับ ฟึดฟัด ฟึดฟัดอยู่หั่น เมื่อได้มีความคุย มีความผูกพันกันขึ้นมาแน่ ก็เริ่มหึงเริ่มหวงได้บาดนี่ ผู้สาวกู แล้วก็ผู้บ่าวกูคือกัน เริ่มมีนั่นนี่นะ เห็นบ่ นั่นแหละ อย่าลืมว่าโทษอันกิเลสตัวใดก็ซ่าง สู้ตัวนี้บ่ได้ เพราะว่าตัวนี้แหละเฮาสิยกขึ้นมาเด่นที่สุดเลย เรื่องราคะนี่ เรื่องผัวเรื่องเมีย เรื่องผัวเรื่องเมียบ่แม่นแต่ผัวเมียคู่เดียวเด้ ได้กันไปแล้ว มันก็ยังอยากได้ผู้อื่นอีก แม่นบ่ล่ะ ทุกคนต้องยอมรับตัวเองว่าเด้ แต่ของเป็นอยู่ พุ้น คิดย้อนหลังเบิ่งเด้อ มันซ้อนกัน ซ้อนทับกันขนาดใด อยู่นำกันทีแรก บ่ต้องอิหยังล่ะ ก็จีบกันอยู่ บ่ทันได้ได้กันซ้ำ มันยังอยากได้ผู้อื่นอีกอยู่ แม่นบ่ล่ะ จั่งซั้นแล้ว ขนาดจีบกันบ่ทันได้เข้าอยู่นี่ มันยังอยากได้ผู้อื่นอีกอยู่พุ้น บัดนี้อาจเบิ่งเจ้าของ อ๋อ มันงามโพด กูก็บ่กล้าจีบ ว่าเด้ เนาะ ถ้าผู้พอส่ำหนึ่งก็เอา แต่ผู้มึนก็ได้คือเก่า นี่ ต้องถามตาค้อน ผู้ชำนาญ <laughs> ผู้ชำนาญการด้านอันนี้ เนาะ สมน้ำหน้า ผีเสื้อสมุทรคุบอยู่ อึ้งปึ้งอยู่นำกันนั่นแหละ <laughs> เป็นความจริง ตัวเฮาเองก็เป็น จีบผู้นี้อยู่ กูก็อยากได้ผู้นี้ คือกันนั่นแหละ ก็เฮาเป็นมาก่อนคือกัน ผู้อื่นก็เป็นคือกัน บ่กล้าเว้า หรือบ่มีโอกาสเว้า หรืออยากอาย บ่ยอมรับเนาะ เฮายอมรับเด้ คำว่าผู้ใดบ่เหมาะสมกับเฮาบ่มีเด้ บ่มีผู้ใดงาม ถ้ามันอยากได้แล้ว เข้าใจบ่นี่ ก็จั่งซั้นแล้ว ถ้ามันอยากได้แล้ว บ่มีผู้ใดว่าสิเหนือกูดอก กูเอาได้เบิด แน่ มันไปหั่นเลย แล้วก็เสือกได้อีหลีพร้อม <laughs> เป็นจั่งซั้นแล้ว บ่ได้ซื่อสัตย์คือตาสินเด้ เนาะ โอ้ ถืกย่อง <laughs> ซื่อสัตย์ภายนอกซื่อๆ เด้ สิบอกให้ <laughs> ซื่อสัตย์ภายนอกว่าผัวเดียวเมียเดียว ว่ากูไต้ฮิปโปผู้เดียวดีหนึ่งเด้ ภายในบ่ได้ซื่อเด้ ขับรถไป อีนักเรียนอีหนึ่ง เปิดสิ้นเพ้อเพ้อเพ้อว่าเลี้ยวแล้วเลี้ยวอีก รถส่ายอยู่ว่าซั่น วากใส่ทันตัว <laughs> โอ้ย รถจะพาลงจะดีละ <laughs> จั่งซั้นล่ะเว้ย ซื่อสัตย์แต่ภายนอก ข้างในบ่ซื่อสัตย์ดอก นักเรียนบางเรื่องเด็กน้อย ส่ำนั้นเฮายังคิดว่ามันยังเหี่ยวใส่บอนอยู่เด้ จักผู้อื่นเพิ่นสิคิดแนวใดบ่รู้เด้อ <laughs> แต่ว่าตาสินคิดแน่นอนแล้ว <laughs> อยู่คนละมุมพุ้น เขาผ่านไปแล้วยังงวกนำอยู่ งวกบ่พอบัดนี้ ส่องกระจกข้าง <laughs> ส่องกระจกข้างไง คนขับรถรู้จักอยู่ดอก ไปเลย โอ้ย มันเวียงอีกแล้วนี่วะ นั่นแหละจั่งซั้น มันมีในหั่นแหละ อีหยังก็เลย จั่งซั้น <coughs> ได้เห็นบ่โทษมัน โทษซ้อนกันหลายๆ แต่จีบกันอยู่ก็ว่าสิเอาผู้นี้นี่ ก็ยังอยากเอาผู้อื่นอีก บัดได้กันมาแล้วก็เหมือนเดิมนั่นแหละ บ่ได้เลือกเด้ บ่ได้เลือกว่าอายุมากเด้ บัดนี้ 30 40 50 60 จน 100 ปีก็ยังเป็นอยู่เด้ โทษของราคะเด้อ โทษมัน 100 ปีก็เป็น สิธรรมดาบ่ เฮาคลุกคลีกับผู้เฒ่ามานี่บ่ธรรมดาเด้ หมู่พวกเดียวกันเฮาบ่คบเด้ มันคือเด็กน้อยเว้าเล่น เนาะแอะแงะ โอ้ย เว้าหาแม่มึงหยัง ผู้ใหญ่มันมีเว้าสาระเด้ เกินอายุเจ้าของ 7 ปีจั่งไป มันสิมีสาระหลายอย่างกว่านั้น แต่กับพวกผู้เฒ่า คบพวกคนใหญ่เกินอายุ เกิน 7 ปีขึ้นไป จั่งไปนำ ถ้าเด็กน้อย สว่ารุ่นอายุเดียวกัน ไร้สาระ จะเว้าแม่งหยัง อะเนาะแอะแงะ จาบบักกู สิจาบแม่งว่าจั่งซี้ สมัยตะกี้มันว่าศัพท์นั่นเนาะ เด็กหาด <laughs> เด็กหาด จาบ เดบ โอ้ย จั่งซั่นแหล้ว แต่คบผู้ใหญ่บัดนี้ พวกผู้เฒ่าเว้ากัน 80 90 แล้วล่ะ โอ้ย อีห่าเนาะ ถ้ากูเป็นหนุ่มมึงเด้ กูสิเมี้ยนมึงคักๆ ว่ะ เบิ่งดูนั่นน่ะ 80-90 เด้นี่ เฮาก็ฟังไปซื่อๆ นั่นแหละ นั่นแหละ โอ้ ตัณหาราคะของคนนี่มันบ่ได้เฒ่า สร้างโทษได้ตลอด สร้างโทษนี่ เฮาสิเข้าใจว่าแล่นไปปล้ำข่มขืนเขา บ่แม่นแต่การกระทำแบบทางกายแบบนั้นเด้ สร้างโทษ สร้างทางใจ เห็นบ่ มันจำภาพเขาโลดเด้ แนวหมู่นี้ เว้ากันเป็นอันหนึ่งเดียวกันเด้ นำกันอ่องลองอ่องลองอยู่ มีแต่รุ่นนั่นแหละ <laughs> ธรรมดาวะ นี่แหล้วหาความรู้ ผู้หญิงก็คือกัน บาดนี้ <laughs> น้ำหมากย้อยเต็มอยู่ เฒ่าก็ใจบ่ใสอีก <laughs> เอ้ย ตะกี้เห็นเนาะ เฮ้ย เพิ่นเว้ากัน <laughs> เมี้ยนมึงเด้ <laughs> ธรรมดาบ่ <laughs> เว้ย แต่บ่มีแข้วแล้ว แต่ว่าย่ำแก่นคูนได้ <laughs> ธรรมดาวะ ผู้สีมาบ่ว่ามื้อนี้ <laughs> ผู้สีก็คือกันนั่นแหละ <laughs> เลยผู้สีไปอีก บ่ว่าผู้หญิงบ่ว่าผู้ชายนั่นแหละ พวกเจ้าอย่าลืมว่ามันเป็นโทษ โทษตัวใด โทษตัวคิด จิตเจตนา มันจำภาพบุคคลผู้นั้นที่เจ้าของพอใจนั่นแหละ บ่ได้ว่ารัก บ่ได้ว่าหยังดอก เพราะว่ามันพอใจเบิดดอก ว่าแต่กูพอใจ เข้าใจบ่นี่ บ่ได้เกี่ยวกับว่าสิรูปร่างลักษณะท่าทางแนวใด แต่กูพอใจ แต่กูพอใจ หน้าตาแบบนี้ก็บ่แม่นกูสิพอใจผู้เดียว หน้าตาแบบนี้กูจะเอาแต่คนแบบนี้ บ่แม่น เอาเบิด ว่าแต่พอใจ บางทีก็พอใจในมันเต้น บางทีก็พอใจในมันเว้า บางทีก็พอใจในเสียงของมัน ผมมัน ก้นมัน เนี่ย เหมือนกัน ผู้หญิงผู้ชายเหมือนกัน มักลีลาสไตล์ลาว เนี่ย ไปจั่งซั้นแหล้ว พวกผู้หญิงก็ว่า พวกผู้ชายก็คือกันนั่นแหละ นี่แหละโทษ เห็นบ่ <coughs> บ่เห็นแล้ว บ่ได้คิดว่าไปแล่นไปปล้ำไปฆ่าข่มขืนเขาแหม ความคิด จิตเจตนา เห็นบ่ เจตนาเนี่ย มันเบิ่ง แต่ว่ามันไว้เชิงมันอยู่ แม่นบ่ล่ะ ทำท่าเอียงๆ เบิ่งจักหน่อย แต่ความคิดมันหมุนดอก มันไว้เชิง พวกอายุหลายแน่ ถ้าเขาเว้านำบ่ม่วน ไว้จักเฒ่าจักแก่ เดี๋ยวเบิ่งมาแก้ผ้าเขาบ่แฮงดอก เนาะ ถ้าเขาเว้าอันบ่ดีบ่ม่วนใส่เจ้าของเด้ ไปจักผู้เฒ่าผู้แก่ว่า เจ้าของนั่นติบ่รู้จัก แม่นบ่ล่ะ เจ้าของเด้บ่รู้จักเจ้าของเฒ่าเจ้าของแก่ <laughs> เขาพู้นไปว่าให้ผู้อื่นตั้งแต่น่ะ แอบแนมอยากฟาดเขาบ่แฮงดอกนะ ธรรมดาเด้ ราคะตัวนี้ เคยคิดพ้อเจ้าของบ่ ไผก็ดี อกหัก อกหัก ผิดหวัง จั่งซี้ บางคนก็อยากฆ่าตัวตาย บางคนก็อยากฆ่าผู้อื่นตายเด้ <laughs> บ่ธรรมดาเด้ โทษ เห็นบ่ โอ้ย มีแต่โทษ แหละ